ถ้าเราไม่ไปสู้ ถ้าเราไม่ไปสวนกลับ เขาก็ทำอีกสิครู หลายคนไปตกเป็นเหยื่อของผู้อื่น ไปส่งอาวุธให้เขาทำร้ายตัวเองอีก คุณลองใช้ข้อแรก คุณไม่จำเป็นต้องไปรับขยะลบๆจากคนอื่น มันไม่ใช่หน้าที่คุณ ต่อให้เขาพูดถึงคุณ ตัดสินคุณ มองคุณผิด คุณมีสิทธิ์เลือกที่จะไม่รับ นั่นคืออำนาจที่คุณมี ให้คุณถามตัวเอง สิ่งนี้ที่ฉันกำลังให้ความสนใจอยู่ มันช่วยให้ฉันสูงขึ้นหรือไม่ เบรนดอน เบอร์ชก็ให้สถิติเลยนะว่า เวลาคุณทำอะไรก็ตาม มันมีคนอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะวิจารณ์คุณเสมอ คุณนึกศาสดา ยังมีคนวิจารณ์ไหม ก็มี มันเป็นเช่นนั้น เราไม่ใช่ของทุกคน ทุกคนก็ไม่ใช่ของเราข้อสอง อย่าไปตอบสนอง มันทนไม่ไหว ด่ามาด่ากลับ คุณจะลงไปช่วยเขาทำไม คนที่พยายามดึงคุณให้ไปอยู่ในระดับเดียวกับเขา เขาไม่ได้อยากได้เหตุผลจากคุณนะคะ ธรรมชาติของจิตมนุษย์มันไหลลงต่ำเสมอค่ะ ถ้าคุณไม่เป็นเจ้านายมัน มันง่ายที่คุณจะถูกจูงจิตไปในทิศทางนั้น จำข้อนี้ของดอกเตอร์เวนไดเออร์ คนอื่นทำกับเราอย่างไร มันเป็นกรรมของเขา เราตอบโต้อย่างไร มันเป็นกรรมของเราข้อที่สาม อะไรที่คุณใส่ใจ พลังไหลไปที่นั่น สิ่งนั้นมันใหญ่ขึ้น กฎจักรวาล สิ่งที่คุณไม่ต้องการมันจะค่อยๆหายไปเอง ใครจะอยู่ใครจะไปเนี่ยให้ธรรมชาติจัดการเข้าใจไหม ทุกอย่างตรงตามคลื่นของเราเอง จงหวงแหนพลังตัวเอง แล้วเอาไปใช้ในเรื่องที่มันเป็นบวก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสุขความสงบใจของคุณเอง